Good morning ค่ะทุกคน นี่ พี่เอเช็คอิน ที่ตู้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พี่เออยู่ที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ เตรียมขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ แล้วก็ วันนี้พี่เอได้ที่นั่ง ริมหน้าต่างด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่แถวหลังสุดเลย ริมหน้าต่าง แล้วก็อยู่ที่เกต6เดี๋ยวเรา ขึ้น เครื่องเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวมีที่นั่งที่หาอะไรกินก่อนเลย ก่อนจะเข้าไปเช็คอิน มาดูอาหารเช้ากันค่ะ นี่ อาหารเช้ามี คั่วกลิ้ง นี่นะ มีขนม มีคั่วกลิ้ง ว้าว มีขนมจีนด้วย แล้วก็มีข้าวเกรียบ อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ มีข้าวคั่ว อันนี้ปลาทอด มีขนม มีตรงนี้ เดี๋ยวเว้เลือกก่อนนะคะ มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ มีขนมจีน เดี๋ยวพี่ทานนี่ที่นี่นะคะ มีกาแฟ เดี๋ยวพี่กินก่อนไปนั่งข้างหลังนะ นี่ทางเข้านะคะ ข้าวพี่เอมาแล้ว เป็นปลาดุกผัดเผ็ดนะคะ แล้วก็ไข่เจียว โอเค เดี๋ยวพี่เอนะคะ ทานเตรียมตัวทานข้าว แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปที่เกตนะคะ เดี๋ยวไฟล์ของพี่เอเนี่ย 8 โมงเช้า ตอนนี้เนี่ย 6:45 นะคะ พี่เอมาถึงที่สนามบินหาดใหญ่ก่อนเพื่อ บินกลับกรุงเทพนะคะ วันนี้สิ่งที่พี่เอ อยากแบ่งปันในเช้านี้นะคะ ก็คือว่าการที่เราเนี่ยจะมาขายสินค้าใน eBay อะค่ะ เราจะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะ ในการที่เราจะขายของบน eBay พี่เอมีเทคนิคให้กับทุกคนเนี่ยมีด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องมีความรู้ก็คือ 1 เราจะต้องรู้ว่า แพลตฟอร์มของ eBay อะค่ะ เว็บไซต์ e-commerce ของ eBay เนี่ยเขามีธรรมชาติของแพลตฟอร์มของ eBay เป็นอย่างไรพี่อยากบอกแบบนี้นะคะว่า eBay เนี่ยเป็นเว็บไซต์ bid ประมูลสินค้านะคะ ฉะนั้นธรรมชาติของ e-commerce ของ eBay ก็คือว่าคนส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อะค่ะ เข้ามาซื้อของในตลาดของ eBay ซื้อสินค้าแบบ auction ก็คือ bid ประมูลสินค้า ฉะนั้นเวลาการที่เราเนี่ยขายสินค้าบนตลาดของ eBay นะคะ พี่อยากบอกกับทุกคนว่าร้านของเราจะต้องมีการลงขายด้วยกัน 2 แบบ แบบที่ 1 คือเรามีขายแบบ Buy it now อยู่แล้วก็คือซื้อได้เลยทันที แต่แบบที่ 2 เราต้องขายตามธรรมชาติของแพลตฟอร์ม ก็คือธรรมชาติของ eBay เว็บไซต์ eBay คือเว็บไซต์ประมูลสินค้า ฉะนั้นรายการขายของเราในร้านของเราจึงต้องมีการขายแบบ auction คือ bid ประมูลสินค้านั่นเองนะคะ โอเค อย่างที่ 2 ที่เราจะต้องรู้อีกและสำคัญมากก็คือ เรารู้ข้อที่ 1 คือเรารู้เรื่องของว่าเรารู้ธรรมชาติของแพลตฟอร์มแล้วไม่พออย่างที่ 2 ที่เราจะต้องรู้ เราต้องรู้ด้วยว่าลูกค้านะคะ buyer ของ eBay ในตลาดของ eBay เนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะคะ ธรรมชาติของลูกค้าของ eBay นะคะ ในตลาดของ eBay เนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อสินค้าที่เป็น unique ค่ะ เป็นสินค้าที่หายาก เป็นไม่ใช่สินค้าโดยทั่วไปที่จะขายกันเว็บไซต์ Amazon อย่างนี้ไง สินค้าที่มันขายโดยทั่วไปก็เช่น สินค้าที่ขายในเว็บไซต์ Amazon Alibaba Taobao อะไรพวกนั้นคือสินค้ามันโดยทั่วไป แต่ eBay เป็นเว็บไซต์ที่มันเป็น unique มากๆ ฉะนั้นคนที่เข้ามาซื้อขายในตลาดของ eBay จึงเป็นคนที่มีลักษณะเฉพาะ มีความต้องการที่แตกต่างและสินค้าในตลาดของ eBay ข้อที่ 3 เป็นสินค้าที่หายากค่ะ เขาจึงมีคำพูดที่ว่าสากกระเบือยันเรือรบเจอที่ eBay ค่ะ สิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะขาย เช่นพี่ยกตัวอย่างนะคะ ตั๋วรถเมล์ ปัจจุบันเรานั่งรถเมล์อยู่ไหมคะ รถเมล์ที่เมืองไทยนี้แหละ ถ้าวันนี้เรายังนั่งรถเมล์อยู่ แล้วเราเคยเก็บตั๋วรถเมล์ไว้เยอะๆไหมคะ ไอ้ตั๋วรถเมล์ที่เราเก็บนั้นนะคะ เวลาฝรั่งเขามาเมืองไทยเขานั่งรถเมล์นะ รู้ไหม คุณสามารถทำ Data Mining ได้เลยนะ ลูกค้าทำยังไง ลูกค้าก็ฝรั่งนะคะ เก็บตั๋วรถเมล์ในเมืองไทยนี่แหละ แล้วเอาตั๋วรถเมล์ที่เก็บ แล้วก็เขียนเป็น story และใส่ keyword ว่า ticket บัสนะคะของที่ประเทศไทย ตั๋วรถเมล์ของประเทศไทยเนี่ยแล้วมีการปิดประมูลกัน มูลค่าของตั๋วรถเมล์นะคะ สามารถจบไปในราคาหลักพันได้เลย ว้าวไหมคะ นี่แหละคือธรรมชาติของแพลตฟอร์มของ ebay ที่เราจะต้องรู้ ฉะนั้นหากใครก็ตามน้องๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากขายสินค้าในตลาดของ ebay เราต้องรู้ 3 อย่าง อย่างที่ 1 รู้ว่าเว็บไซต์ของ ebay เขาขายลักษณะแบบไหน อย่างที่ 2 รู้ว่าผู้คนคนที่ซื้อขายกันในตลาด ebay เป็นคนประเภทไหน และอย่างที่ 3 รู้ว่าสินค้าในตลาดของ ebay เป็นสินค้าที่มีลักษณะของเฉพาะสินค้าชิ้นเดียวที่หายาก อะไรก็ตามที่เรามองว่ามันไม่มีมูลค่าสิ่งนั้นแหละจะทำกำไรได้ดีในตลาดของ ebay ค่ะ เช้านี้เบขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ และหวังว่าทุกคนจะมีรายได้กับ ebay อย่างที่ต้องการนะ และเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ